ค่ะ
มื้อนี้ว่าได้ไปโรงเรียนบ่ค่ะ
ไม่ได้ไปจ้าคุณครู
บ่อยู่
ไปอยู่
มาพบกับน้องพรีม
เดี๋ยวผู้ใดเอามือแรงออก
ไปไง
ผู้ใดเอามือแรง
Channel อีกแล้วจ้าไปทางนี้ทางนี้ พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel อีกแล้วจ้ามื้อนี้น้องพรีม มานาคือเก่าเลยจ้ามาหาแม่ใหญ่กุหลาบ มาซอยเขาดำนาด้วยจ้าแม่นอีหยังนี่พรีม แม่นบ่ฮวกอีหยังวะ เอากระวิงมาสอนฮวกบ่ฮวกแท้ๆนี่แม่นนี่ดีปลาซิว
ไปคิ้วหัว
ปลาซิวไป
ไปคิ้วหัว
ปลาซิวฮวก
อ๋อ
เด้ ปลายปลาย
เอาเสียงแดง
เสือ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อันอีหยังก็ บ่แม่น อัน พ่อใหญ่นาแค่ พ่อใหญ่นาแค่ครับผม
นี่นะแค่เราได้
ไป
นี่นะแค่เป็น
ไม่ยิงหอย จ้า จ้าออกมาตรงนะกระรมเจ็บอยู่
อย่างไปฟังเสียงของคนใน
เอ้ยโตต้นไม้อยู่ใส่อยู่นี่ไปยัง
ดูนะกินนะครับ
เอ้ยหมา บักหญ้า เอ้ยแม่นี่ยังนี่ หมา มาขวดหยังน่ะไป ไปทางนี้ไปทางนี้ เดี๋ยวนะบักหญ้าบักหญ้าเห็นมั้นั่นบักหญ้า ไปทางพุ่นทางพุ่น บักหญ้านะบักหญ้าเห็นมั้น่ะเดี๋ยวแม่เหยียบบักหญ้าให้ เดี๋ยว ไป โอ้ยแต่ยังยางไปผ่านบักหญ้าอีกเนาะ ไปยัง
ขึ้นมาแล้วจะสิมีคน
ไปยัง เอา ฝนกัน ไปยัง
มดแดงสิไปกัด
ไม่ยังแม่ เอา ครูไปอยู่
ไป
แม่หนูคุณครู
กระโดด เอา กระโดดข้าม จึงโอ้ยมีไงกาบ
ที่หนึ่งได้สงกรานต์เลย
เอาพี่สาวย้อนแกก่อนมาแล้วกันยำเลยนะคะ
เออ
ไม่จ๋า
ยาย
ถึงที่หนึ่งหน้า
จังไหนดีไปจังไหนมาจังไหน
แม่จ๋าพี่หนูที่หนึ่งหน้าสงกรานต์เลยนะคะ
จังไหน หาได้หยาว่าที่น้องลาไปหาใส่ละปีแถวแถวบ้านเฮา
แต่แถวบ้านเฮานี่ละหลายเติบอยู่
จ้า
ว่าสิหา
เอาอีกพะนะ
หาพี่ไอ้มาเอาหญ้าซอยใหญ่แหน่
บัดนี้จังได
ไม่ใช่ลูก
ไปเอาหยาซอยพี่สาวเนาะบัดนี้เนาะ มาเด้อไอ้ป้ายเอ้ยไอ้ป้าย
ไม่ใช่ลูกแม่พาด
บ่ให้เป็นพี่ไอ้ดอก
ปุ่นพะเยกาข้ามเอวล็อกจอกแค่ยัง
เอาอย่างนั้นตรงนี้สิ
เต็มไปก็เพียง
นี่สูงยังที่ทันนี่มา
กับฟังรอบเนาะน้องลาเนาะ
ตรงนี้กี่ ช้าตรงนี้
เอาเย็ดเหมาได้เนาะ
มาถึงหน้า
จังสี่เด้อเงินใจ
ลมเย็นเย็น
บ่มีเนาะ
ไปยังไปยังฮ้อนแดดเข้ามา
ว่าเขาคือก้อนเสียบตายน้องลา เสียบแง่
ใจสูคือเก่าล่ะจังไดก็ได้พักผ่อนหายเหนื่อยเนาะ
อัน วัดตัวเลยวัด
ไป
จ้า
ตัวใหญ่ว่ากินแน่นอนว่า
ว่า
สองเสา
อันหน้าว่าหลายดอกอัน
เป็นน้ำ
นาว่า
สองไรคน
สองเท่าเรียนน้ำ
โอ้ยไปนับเบิ่งสองข่าวข่าว 19 ถงบาทนี่
สามเสาเป็นน้ำ
สามเท่าเรียนน้ำ
ไปใส่เขาที่
เอา หน้า 12ไรใส่เข่าหอด 19ถงนี่
นั่น สองเสา
สองเท่าใด
เรียกว่าบาทนี่บอก
สองเท่าใด
สองเสาก้านานากันจริง
ในละ 3ไร
เห็นไหมนะ
ในละ4ไร เข่า19 ถงเหมือนพอดีหน้ามันบนหน่อยไรได้
แม่พาไปเอาดอกบัวมาให้
บ่ไปหรอก
นะน้องลา
มันแดด
ใหญ่ว่ามัน18 19ไรพุ่นล่ะ
ว่าคิดว่าพี่
ห่วยพ่อเอ็มไปทาง
เม็ดเขาเลยให้400 จับตะ
โอ้ยใช้อยู่ขนาดเกียบตายเลยที่รอยกับหายเหนื่อยขึ้นมา
เออนั่น นั่น
แม่นเชียงดินก็บ่มีดอก
ดูสิ
กลับไปแล้วกลับ
มันก็น้ำแข็งจะพอ เอาน้ำไปซ้อม
ฉันว่าเอาไป
รอ เอากับไปยายเอาเองโอ้ย
ถ้าแม่นเพิ่นจ้างค่าจ้างแม่แต่เนาะ
เนี่ยเห็นว่าบ่มีผัวก็จ้างก็แหลมเลย
ว่าเลี้ยงตัวกันแน่นอนว่าก็ได้
แม่น
คือบอกคือเจ้าภาพ
ว่าเพื่อนเจ้าภาพเจ้าบ่ให้ได้ยินเหมือนทุกคน
เอ้าเขาบอกว่าเจ้าภาพ
จ้าบ่ยานก็สาวย้อนแย่เด้อเยี่ยมเยี่ยมกันก็ได้
เจ้า เลี้ยงดูผู้เสีย
แต่ว่าคันว่าทำงานก็คืออยู่
จ้าดำนากัน
แม่นอ๋อบอกไปไปน้องลา
จ้า
ไปสู่พ่อตัวแม่เฮาเนาะ
จ้า
เพื่อนกับมันใช้เฮาให้เมื่อทุกคนล่ะเงี้ยของเฮาเนาะ
จ้า
ไปเอ้ยสาวย้อนแกบ่เลื่อมแย่งมาเสียหำยิ่งหำมาน่ะ
จ้าจังไดจะว่า
อยากอยู่ บ่ได้กิน
บ่ได้มาบ่ได้กินแล้วว่าผู้ใดมาจังสิได้
มันยากมันบ่ได้ไป
เอาน้ำหดนี่น่ะแง่กลับ
เรียนน้ำงัวอยู่งัวหกโตพุ่นเนาะ
จ้า
ตายก็ดีกับดอก
เอา
แต่ว่าสิสู่ไปนี่ละตายก็สิใจขาดที่น้องลาเนาะบ่ใจดินขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
แม่
ตายลง
ได้ลูก
เอาให้น้องสาวลาครับน้องชายลานำเด้อผู้เปิดอูให้อีพวกเฮาแน่อีพวกเลี้ยหน่อยอีแม่เลี้ยหน่อยเฮานำเด้อ
จ้า จ้า
น้องสาวหน่อยนำแน่
จ้า
เด้อ
จ้า
สวัสดีค่ะยอนแย
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะท่านพี่สาวย้อน
่
ไปแล้วไปหาแม่หลาบแล้ว
แยงนะคะเอาผลงานเพลงนะคะขัดลอกว่าพอไอ้นี่แหละนะคะเอาอีแม่ที่แยกขึ้นมาแม่ว่าแม่เห็นมาแล้วเอาไปก่อนสวัสดีจ้า
จ้าลา
แม่จ้า
ย้อนแย่เพื่ออารมณ์ดีกันเนาะลาเนาะ
โอ้ยนอกจากทั้งพี่สาวย้อนแย่บ่มีว่าบ่ดีจากเสียแม่ดิน
แล้ว ไปรับจ้างตีเขาอ่อนนะ12 ไร่เขา19ถุง
จ้าแม่ไป
โอ้ยเป็นเอาถุงละร้อยตัวขันนั้นมันสิบ่ได้หลายอยู่ทางนี้เป็นจ้างถุงละ60 บาทถุง
ที่
หลายถุงปานนั้นก็สิได้หลายก็400อยู่แล้ววะเนาะอะไรเบิ่งว่า
จ้าเป็นจ้างกันกันที่เนี่ย จ้างกัน
ป๊าดแสดงว่าน้าคนหลายน้า19 ไร่หลายเขาจังค่อย19ถุงละว่าเนาะ
นะแม่ที่หรอก
เฮ็ดซอยแม่เด้อว่าซั่นว่าตามหาคุณพ่อคุณแม่ในเด้อล่ะเฮ็ดเมาอ่ะ หาทุกคนทุกคนลูกหญิงลูกชายของคุณล่ะ ไล่กับเหลืองกับกบคนนั่นล่ะกับดอกคนนั่นล่ะกับสามาด
มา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 
ดอกบัวแดงบัวดำคนนั่นล่ะเนาะ เอา เมานะล่ะ จ้าเมาสถานีหลายคนใจลูกชายลูกสาวรอๆสวยๆอยู่หันเด้อล่ะเด้อ จ้าสวัสดีจ้า
จ้าขอบคุณค่ะทั้งที่แยกเขาเมาอาพี่ตาดอกบัวแดงกับสิเมาคือกันละใหญ่เป็นจังไดอีแม่เว้าหาอยู่หันเศร้าเมียบ่ใหญ่
เฮ้ยแม่
บ่ทันออกไปนาอยู่จ้ะ
เออเอาบ่ต้องไปละเศร้าเมียก่อนทีพอเมียเราจังไปไหม
ก็สิไปเจ้าล่ะจ้ะมื้อนี้ว่าสิปล่อยลูกโป่ง
นี่งามสิปล่อยลูกโป่งสวรรค์สิ โอ้ยร้อยองค์ลงองค์ลงไปทางไหนเนาะบัดนี้
จ้า เอาเมาเด้อจ้า
จ้าใหญ่เมาค่ะเมา
ตามหาเมีย
ฮ้อนแดดเป็นบ่เดี๋ยวนี้
แย่น้ำเด้อจ้า
จ้า
ไปหาสุภาพบุรุษ
ฮ้อนแดดเป็นบ่
จ้าไอ้ปก
จ้า จ้า
ผู้สาวเป็นคนหอมน้ำเด้อจ้า
จ้า
แล้วก็ที่แม่สวนยอง ตาโพน้ำเด้อจ้า อันรักหาน้ำแม่จ้า วงกุลาในเด้อจ้ามือวานได้ยินเสียงออกเพลงไห้พิเศษอยู่
ขึ้นไปที่กันเนาะ
ครับยังบ่ทันได้เสร็จไป
หาคุณพี่สอนเพชรน้ำแม่จ้า ที่ไรหัวแค่วานชาสักอย่าง
จ้าว่างจ้า
ไปหลายเนาะ
จ้า
เอาทีมงานสมานไทยทุกคน
เล็กน้อย
จ้า
เด็กน้อย
สายเลี้ยงหอนหันแล้วเนาะ
ไป
กุหลาบมานั่นน่ะกุหลาบ
นี่คือเราจำยำตาตก คนหนึ่งคนยังเลย
เอ้แม่ นี่นางเพไม่ว่าเท่าไร
มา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 
แต่นะ คือยากลับมาแล้วจังได๋เพิ่นบวมขึ้นเพราะเรามาหอดบวมขึ้นเลยเนี่ย แต่ว่าก็มายกยามมื้อเช้าอยู่ดอกจ้ะกิน กินยาแก้แพ้เราบัดนี้ก็ยุบลงดีก็เลยได้ไปเฮ็ดเวียกนั่นล่ะ ขอบคุณที่พ่อเด้อที่เป็นห่วงลูกสาว
ห่วงตัวเราแห่งห่วงคือหยังเนี่ยแล้วว่าโอ้คันอยู่ไกลๆกูไปโลดดินี่พะนาว่า
เออ
ไปดำนาซอย
จ้า
จ้ะ
โอ้ยขี่รถมาโลดพ่อ
ที่บ่ที่ไปบ่ได้ตาบ่เห็นพะนาว่า
อ้าวเขาแล้วพุ่นล่ะจังสิไปยาม
จ้าโอเคค่ะยาย
จ้าน้องสาวนำไม้ได้จ้า
จ้า
ฝากหาสองนมอยู่หันน้ำแน่
จ้าสองหนุ่มอยู่นี่ล่ะ อยู่นี่ทั้งสองทั้งสามเลยล่ะ
จ้าเอาวานทราบกันหมดล่ะ
จ้า
เอาให้เบิ่ง
ลืมบ่ได้ก็เสียใหญ่เสียใหญ่เสียน้อยเสียน้อยน้ำเด้อ
พอหอมปากหอมคอกันเด้อค่ะขออนุญาตไปดำนากันเด้อค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
จ้าบัด
ดำนาเสร็จเรียบร้อยบอกเพิ่นแล้ว
นั่นน่าเสียใจ
เบิ่งเอารถ <laughs> บ่เคยอยู่ซื่อ ผู้ไม่เคยอยู่นิ่ง
โอ้ยเจ๊แม่เจ๊แม่
บอกงี้ล่ะบ่บักฮุ่งมาตำแน่ แม่ล่ะบ่บักฮุ่งมาตำแน่ว่าซั่น ห้องเอิ้นแห้งๆพุ่น
เอาวิทยุมา แม่พาไปแก้ไม่กราบเนาะ
โอ้ยแม่ไม่ได้แกล้ง ไปเดินตามแม่หลับแม่กลับไป เอาเสื้อผ้าแม่มาเอาขวดน้ำตัวเองด้วย ไปเถียงนายายสีกัน ไปได้ไหมไปได้เปล่า ไปเถียงนายายสีกันพี่น้องเอ้ย คนหน่อยยางไปละ ดุมดุมไปละ อันนี้ดำเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหลือนาทุ่ง เหลือนาทุ่ง พ่อใหญ่ไม่ใหญ่ปัด เหลือนาทุ่งไม่ใหญ่ปัด อะไร ว่าวเลี้ยงปลาน้อยไม่อยากขนาดปลาใหญ่ยังไม่กินเลยยายสี ดำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ดู หอยตายหมิ่นอึ้งอึ้งเลยคือ หอยตายหมิ่นอึ้งอึ้งเลยพี่น้องเอากากซ้ามาวาน มันบ่มีน้ำแล้วทางนี้คือไม่เห็นมีป่ายาย ว่าแม่นหวกมันมา
มันบ่แม่นหัวกว่าค่ะ มันกับปลาล่ะ
ลงเอาเบิ่งดูยาย
มาแล้วแล้ว
พุ่น เด็กน้อยผู้ไม่เคยอยู่นิ่ง
มันบ่มีหยังปลาดุกกอก
ปลาลูกคอกน้อย ปูนปลาคอน้อยละยาย
เนี่ยปลาดุกกอกตัวน้อยหน่อย
เอาไปปล่อยยาย
เนี่ยก็ถือเลยค่ะ
พุ่นปลาซิว ปลาข้อน้อย
ให้มันขอนก่อนจังเอาเนาะ
ให้มันคอนกว่านี้ก่อนยาย ยายสีมาเอาปลาค่อน
มือดอกมือ อื่นบุกแม่นอน
ถือกระกุมา
เขาคนนี้นี่คือบอกสีจะน้ำว่ะ
เอา ว้าแม่นางนั่นไปก่อนมูเลย เออซักซ่า <laughs> ได้ยินบ่ ซักซ่าอยู่หันลาพะนะ อู้ไปแล้วหุ่นนางหน่อย ไปละ
ป้าอยู่ดีละใส่ไว้กับโลก
ไป กุ้ยกุ้ย ไปแล้วนางหน่อย ไปแล้วจะไปเถียงนู่น ไป
โอ้ยลอย
เดินไปคนเดียว
อันเขาคือว่าสูบน้ำแค่เขามันแห้งเบิดแล้วตัวนี้
มาถึงเถียงนาน้อยแล้วทำอะไร
อ่า
มาหอดเถียงนาน้อยแล้วเฮียหยัง
คอยตักให้บักหลายเด้ คุยไปกิน คอยเอามาตั้งไว้เอามาตั้งโซ่ไว้หยังนี่ผานะน้องซ้ายเจ้า
เอียน อีพออะไร
อันใกล้สิเบิดแล้วตัวเนี่ยผานะ
พอยังไรว่าสิบ่พากันเข้าบ้านเข้าซองดิพะนะ
แพร่หลายผานะ
บ่กินข้าวทงก็สิไปเห็นเนาะ
พูดเหลงัวอยู่พูดเหลมึงคือว่าบอกแล้วแล้วบ่มาเตะ
จักแล้ว
งัวกูผูกไว้คู่สามเถิงบักตุ๊กเท่งพุ่นน่ะ
ตักตุ๊กเพลงมา
เออหากแม่นางธรณีไว้หั่นละ
ตุ๊กเพลงหัวเราพี่มา อุ้ย
ถึงว่าน้องกิน คู่สามคอยละ
อุ้ย
ผูกไว้มองกูบักตัวน่ะ
อีจี ไปจี
ไปเบิ้งตุ๊บเท่งไป
เอามาสิบ่ของขาตรงงานเลย
ไปจี
ฝากแม่นางธรณีฝากเจ้าที่เจ้าคุณฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝากอีแม่ฝากน้าพ่อปู่ไว้ก็แล้ว บ่ของทางของทาง อีเมย ไปลาหัวหงหงคือ
เอาแล้วเอาแล้วไปเล่นป่าเขาย้ายสีแล้ว
บ่ของ เด้บ่แม่นว่าบ่นี่เด้บ่ของดอกคันทางกลางปากกลางเบาไป
มานอนใช้กับสร้างมาลำ
อีแม่มันทางว่าอีแม่ ทางแต่เฮ็ดมันบ่เห็นหรอก อันมึงแม่น่ะ
ไปจะไม่เห็นแล้วคันบ่เห็นไปแง่บ่แดงกับไปแง่ไรเนาะ
แดดร้อนๆก็ไม่กลัวพี่น้องเอ้ยมามามา
ปลาก็ได้ผู้เดียวปลาอันที่ตาที่ให้กินนั่นไปแง่หมดแดงไหมเจ้าของไป ว่าซั่น
เออคอยก็ถือแม่ไม่ไกลแล้วคอยเครียดไปว่าบ่ไป
อันกูไปบ้านมากันอีกคอยไม่นานคือกันก็เอากันมันไม่
ฮ้อนบ่ ฮ้อนแดดบ่ฮ้อนแดดบ่
ว่าตายเอาแม่ อันเฮายางซาเนาะ กูอยู่เพีย
อ้าวอยู่เถียงนาแล้
คือหน้ายาแหวนเราหน้าท่วมกูไปแล้ว
วยายสีอารามยายกะ
ไปไปนั่งขาโมโมกันติดเขาบ้านมานั่งหาที่แตกนะ ว่าจะซื้อมา
ว่านเขาแล้ว
ไปบ้านขาเฮาเลย
แม่ค่ะนี่คือหยัง
เปียกบังหุ้งอย่าไปเล่นยาง
อยากกิน
เอาทีมยางมัน ก้อยจงไว้ก้อยมันเนี่ยแหละจี
หรือว่านั่นบ่สู้อันโทรไปหาบักตูนบ่อันดับบ่
มันหัวตะทรงที่อยู่ไม่ข่อยเดี๋ยวช่วงบ่ายข่อยสิไปส่งให้มันอยู่
อันกูอันโทรไปมันมารับเมื่อวานยามมื้อแลงค่ำๆดึกๆมันไปเฮ็ดงาน
มึงไปแล้วเฮ็ดกับแม่ยายสีเถียงลูกหลานแล้วเงี้ยแล้วก็ต้มหนึ่งพอดี
ขอบคุณมากนะ
เอามาก็แล้วแต่ละ
เอามาก็แล้วแต่มียีสีแล้ว
เออแล้วเฮ็ดกับลูกกับหลานแล้วล่ะ
แต่เราสิไปเสียบไปนี่แล้ว
เออ
ต่อไปน้ำเพิ่น ไปไป ลูกหลานผู้นั้นผู้นี้เอามา
หาเจ้าจะพี่น้อง
เสียวเครื่อง
เนื้อ
ไปแค่
จะไม่ยีได้บ่มันคือบักซีดาเด้อ
เอากูได้ยินไผดอเบ้าแม่
มะม่วงเล็กมะม่วงเล็กเก็บมะม่วงเล็ก
นี่มันถึงเบาแดโอ้ยายวันเบาเมื่อคืนนี่ บาคุยจีบของห้อยไว้หาเลี้ยงบุญผาป้าผานะ
โอ้ยไปหลอกเถอะ
เฮ็ดจังไดสิอันอีไว้ทั้งกูว่า แม่ผานะเจ้าบ่ออกสิบุญผาป้าผานะโอ้ยก็สิออกรุ่นละผานะมีวันมามีวันสอนบักพีมันมากัน มีวัน
เล่นไปมาลึงมาเนืด
บัดนี้ โอ้ยของงัวเสียวเด็ดโตหนึ่งมาผานะเสียวจะแม่นตะกอนบาสิมาขาเลี้ยงบุญผาป้าผานะ
เป้าเด้อน่ะเป้าเด้ออยู่หั่น
จะเปิดเบิ้ลของเจ้าของนี่ กันแมนบ่ล่ะแต่แบบจักแล้วมันหัววางกัน
โอ้ยเขาไปทาพวกเขาไว้แล้วเดี๋ยวเรา โอ้ย